โอเคก็กราบสวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในหน้า tier list นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาจัด tier list ก่อนสิ้นปีเลยละกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ก็แน่นอนครับ tier list ของผมก็จะมีทั้งหมด 5 คอลัมน์นะครับไอ้6คอลัมน์ดิ5คอลัมน์ยังไงวะ ก็แน่นอนครับคอลัมน์ทั้งหมดก็จะมีอันแรกนะครับก็คือไม่เกี่ยวกับสัตว์นะครับ ก็คือจะเป็นตัวละครที่ผมจะไม่เลือกนั่นเองนะครับคือต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าผมจะจัดเฉพาะตัวละคร SS นะครับตัวละครที่ไม่ใช่ SS เนี่ยกูจะตัดทิ้งหมดนะครับแค่นั้นแหละ ต่อมานะครับก็คือกากนะครับ ก็คือแบบว่าตัวละครที่แบบว่าเล่นไม่ได้เลยนะครับ
Whoa, whoa, hey, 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 hey.
พอใช้นะก็คือกากนะครับ แต่ว่าคนเล่นเนี่ยทำให้มันมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับคือเก่งนะครับ แต่ว่ายังมีข้อด้อยนิดหนึ่งนะครับโกงสัตว์โกงขี้เกียจนะครับ ก็คือแบบว่าโกงเลยอะประมาณนั้นนะครับ ลูกรักนะครับ ก็คือแบบว่าตัวละครที่กูเล่นบ่อยนะครับ อันนี้คือไม่เกี่ยวนะกูเพิ่มมาเฉยๆนะครับ โอเคก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าไปมาเริ่มตัวแรกนะครับหนวดดำหนวดดำเนี่ย เป็นตัวค่อนข้างจะล้าหลังแล้วนะครับ คือคนส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเล่นกันละนะครับ ผมให้เก่งแล้วกันครับ ยังมี skill หนึ่งนะที่ยังสามารถดูด mana ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ อันนี้ยังเป็นข้อจุดเด่นนะผมให้อันนี้แล้วกันนะครับซันจิครับไอซันจิร่างนี้มันแจกฟรีนะครับ แต่ว่า skill โดยรวมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเจ๋งอยู่นะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็มีตัวเก่งกว่านะครับ ก็เป็นตัวราคาแจกฟรีแล้วกัน ผมให้พอใช้นะครับเซนโงคุเซนโงคุเนี่ยเป็นตัวที่หายากชิบหายนะครับมันเป็นตัวละครสงครามกิลไง ผมให้อันนี้แล้วกันเก่งนะครับ skill ก็ไม่มีอะไรเด่นเลยครับ ผมลองมาเล่นมาละนะ ต้องเป็นพวกที่แบบว่าชอบเล่นตัวแปลกๆอ่ะถึงจะเล่นได้นะครับ เลลี่ ผมให้อันนี้เลยนะครับเลลี่เนี่ยโตค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ ก็คือพี่แกเนี่ยมี skill แบบว่าใกล้กลางไกลได้หมดนะครับ แล้วก็ยังสามารถทำลายอมตะทำลาย super armor อะไรได้หมดเลยนะครับ เกียน
Nice.
มาโก้ ให้นี่นะครับ มาโก้เนี่ยคนส่วนมากเขาจะไม่เล่นกันนะครับ ส่วนมากจะเป็น partner นะ แต่ถ้าเล่นจริงๆเนี่ยตัวมันค่อนข้างจะเกรียนเลยนะ แบบว่าแม่งสามารถแปลงเป็นนกฟินิกซ์แล้วก็บินล่อนแล่น แล้วก็ค่อยฉกชาวบ้านเขาไปทั่วเนี่ย ไม่โกงนะแต่ส่วนมากเขาไม่เล่นกันนะครับ เริ่มถึงผมด้วย ตัวต่อมานะก็คืออุซบนะครับ อุซบเนี่ยหลังจากโดน nerf เนี่ย เอาจริงๆนะ ถ้ายังไม่โดน nerf เนี่ยผมให้อันนี้นะ แต่ว่าหลังจากโดน nerf เนี่ยผมให้อันนี้พอนะครับ โซโลครับ โซโล ผมให้เก่งแล้วกันโซโลเนี่ยจุดด้อยของมันเลยนะ ที่เห็นชัดๆนะก็จะเป็น skill นะครับ ที่มันยังแบบว่ามีจุดด้อยนิดนึงอ่ะเวลามัน skill เนี่ย มันจะโดนสวนง่ายหน่อยนะครับ อันนี้มันแล้วแต่คนเล่นนะแต่ว่าส่วนมากโซโลเนี่ยมันจะตัวที่แบบว่าโดนสวนง่ายนะครับผมให้อันนี้เพโลน่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับแบบไม่เคยเล่นแบบจริงๆจังๆเลยนะแบบว่าตั้งแต่เริ่มเกมมาเนี่ยเพโลน่าเนี่ย skill เด่นๆเลยนะก็จะเป็นผีนะครับที่จะสามารถปล่อย โซนพื้นที่ได้นะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยตัวละครแบบว่า skill ไกลๆก็มีเยอะแล้วนะครับก็คือจะทำให้เพโลน่าเนี่ยก็ไม่สามารถแบบว่าลักไก่อยู่แต่พื้นที่ตัวเองได้อะงงป่ะ ลูฟี่ผมให้นี้เลยนะครับลูฟี่เอาผมให้นี้แล้วกัน ลูฟี่ไอ้ร่างนี้นะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะ skill ค่อนข้างจะรัวนะครับ สองนะครับก็คือ skill ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ สามนะครับก็คือเล่นมันดีนะครับแค่นั้นแหละ นามิร่าง2 ปีนะครับไอ้นามิร่างนี้ก็ เมื่อก่อนเก่งนะครับ แต่ว่ามันถูก nerf นะเด่นๆของมันก็คือจะเป็น skill passive ของมันนะที่จะเป็นฟองน้ำอะเมื่อก่อนมันสแปมโหดมากนะครับแต่ว่าหลังๆก็โดน nerf นะต่อมาครับแชงโอ้โห นี่ครับผมให้อันนี้เลยนะ แชงเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็คือถ้าเล่นอะไรก็เจอแม่งทุกวันอยู่แล้วนะครับไอ้แชงเนี่ยนะครับแชงนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเกรียนมากๆเลยนะครับถึงปัจจุบันจะโดน nerf เยอะก็เถอะนะ skill แชงนะก็ง่ายๆนะ skill หนึ่งที่จะสามารถปัด skill บ้านช่องเช้าได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกใครหรือลูกนายกใครกันครับ ประมาณนั้นนะครับถ้าเกมนี้แบบว่ามันไม่แบบแค่แบบว่าผู้เล่นนะผมว่าไอ้นี่นะเป็น top หนึ่งเลยด้วยซ้ำต่อมานะคือไอคิวมวนนะครับไอคิวมวนเนี่ยร่างนี้ค่อนข้างจะเก่งครับคือแบบว่าเก่งเหี้ยๆเลยนะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็โดน nerf นะ skill ที่เก่งๆเลยนะก็คือจะเป็น skill หนึ่งนะครับที่จะแบบว่าเตะแบบว่าไม่สนว่าลูกใครเลยนะคือแบบว่าโกงมาก skill หนึ่งมึงเนี่ยนะ แต่ว่ามันโดน nerf เรื่องการเดินผมจันนะที่มันเดินลอยฟ้านะครับคือถ้ายังไม่โดน nerf เนี่ยผมว่าแบบว่ามันเก่งเลยนะต่อมานะคือโรบินนะครับโรบินก็เป็นตัวที่เก่งนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเห็นมีคนใช้นะแต่ว่าผมให้อันนี้เลยแล้วกันครับเพราะว่า skill เนี่ยมันได้ใกล้กลางไกลได้หมดเลยนะก็แล้วก็ครบเครื่องด้วยนะครับต่อมานะคือแฮนค็อกนะครับมา ไอแฮนค็อกร่างสงครามมาริฟอร์ดเนี่ยที่ให้ก็เพราะว่าก็อันนั้นเลยครับร่างงูของมันอ่ะงูมันมีประโยชน์นะ แต่บางคนไม่รู้นะครับ สโมเกอร์เนี่ยโอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยแบบว่าโคตรโกงนะครับเป็นตัวแจกฟรีที่เหี้ยจัดๆนะครับ แต่ว่าหลังๆโดน nerf กากแล้วนะครับผมให้ประมาณนี้เลยนะตัวต่อมาครับคือโดฟานะครับโดฟาเนี่ยก็ ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ ส่วนตัวนะ เพราะว่าแน่นอนครับโดน nerf นะก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็น skill พวกบินนะแล้วก็ไอ้ skill ปล่อยด้าของมันอ่ะมันจะหันช้านิดนึงนะครับ คือเห็นผลเลยด้วยซ้ำ ประมาณนี้พอนะครับแต่ว่าถ้าจะเก่งๆเนี่ยตอนมันเปิด ulti นะครับเวลามันจะเปิด ulti เนี่ยมันจะเป็นผลปีศาจตื่นนะครับก็คือมันจะโกงตรงนั้นแหละนะครับแต่ว่ามันก็ต้องแบบว่าใช้ step นิดนึงไง ถ้ามันแบบว่า เปิด ulti ง่ายผมให้อันนี้แหละนะแต่ว่ามันยากไงผมให้อันนี้พอนะครับ เก่งซีซ่าครับซีซ่าเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เก่งนะครับ แต่ว่า ตัวละครไม่ค่อยมีบทเด่นเท่าไหร่ก็ให้ประมาณนี้พอนะครับต่อมาคุซันครับโอ้โหคุซันร่างนี้ผมให้อันนี้เลยครับ คือแบบว่าแทบจะโกงมากๆนะครับว่า skill พี่แกเนี่ยสามารถสแปมฝ่ายตรงข้ามได้ดีนะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็จะมีพวก skill counter อะไรเยอะแยะไปหมดนะ จะทำให้คุซันเนี่ยแม่งจะด้อยเลยนะ แต่ว่ามันก็ยังมีข้อเด่นของมันอยู่นะ คือการแช่แข็งนั่นแหละนะครับ ต่อมานะครับคือบาโทนะครับโอ้โหบาโทเนี่ยผมไม่นี่อันนี้เหมือนกันนะครับ บาโทเนี่ยโอ้โหตัวละครที่มี barrier แบบว่าจุดเด่นเลยนะ ก็คือ barrier ของพี่แกเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าบล็อก skill นะคล้ายๆแชงแล้วแหละนะครับ ก็คือจะสามารถลบล้างใช่ไหมแต่ว่าบาโทเนี่ยมันบล็อกไง มันก็ผลลัพธ์เหมือนกันแหละนะครับ บีฮอคครับบีฮอคร่างใหม่เนี่ยผมก็ให้อันนี้เหมือนกันนะครับบีฮอคร่างใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเกรียนเลยนะ แต่ว่าข้อเสียก็จะเป็นแบบว่า skill ช้าๆนิดนึงนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับอนาคตโดน nerf แน่นอนนะครับแต่ว่าไม่จะโดนหนักหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับตัวละครต่อมาครับ ลูกพี่กูนะครับลูกพี่กูเลยนะครับ เกียร์สี่นั่นเองครับเกียร์สี่เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่โกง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 แบบโกงขี้เหี้ย ถ้าเจอแบบว่าแรงสูงๆจับมาเนี่ยมึงเตรียมตัวเลยครับมึงแทบไม่ได้เล่นแน่นอนครับ ตัวต่อมาครับคือไอ้ฟูจินะครับไอ้ฟูจิเนี่ยผมก็ให้ประมาณนี้เลยนะครับฟูจิเนี่ยก็จะมี skill ไอ้วางบ่อแรงโน้มถ่วงเนี่ยค่อนข้างจะโกงเลยนะ แล้วก็จะมีการ reset skill อันนี้โอ้โหโคตรโกงนะครับผมให้ยังให้นี้นะ คือถ้าไม่มี reset skill เนี่ยผมให้แค่เก่งพอนะครับแต่ว่ามันยังมี reset skill ไง ตัวต่อมาครับคิสรุครับคิสรุเนี่ย อันนี้ผมแปลกมากเลยนะว่า เวลาผมเล่นเจอคิสรุเนี่ยแม่งจะเจอแต่ตึงๆไม่รู้ทำไมนะ ผมให้อันนี้เลยแล้วกันนะครับเป็นตัวละครที่แบบว่า เกลียดนะครับตัวต่อมานะครับก็คืออาคาร่างจอมพลนะครับผมก็ให้นี่เลยนะครับอาคาร่างจอมพล อาคาร่างจอมพลเนี่ยก็แน่นอนครับ ตอนมาแรกๆเนี่ยผมว่านึกว่ามันจะกากนะแต่ว่า ดูเหมือน GM เขาจะแอบปรับ skill นิดหนึ่งนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับก็คือ skill ของพี่แกเนี่ยรู้สึกว่าจะแม่นยำขึ้นแล้วก็เร็วนิดนึงนะครับแต่ว่าปัจจุบันโดน nerf แล้วนะครับอย่าไปพูดถึงเลยนะครับเอาง่ายมันเด่นเรื่องความเร็วในการใช้ skill ของมันครับที่จะแบบว่า skill ปุ๊บแล้วก็สามารถหลบได้เลยนะครับก็คือแบบว่ามันเด่นตรงนี้แหละนะครับ ตัวต่อมานะครับคือโอ้โห ผมให้อันนี้เลยนะครับ ลูกรักของผมนะครับซาโบ ซาโบก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเกรียนมากๆเลยนะครับถ้ามันมาเซิร์ฟไทยเนี่ยผมให้แนะนำรีบสุ่มเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่โคตรเกรียน โคตรโกงนะครับ ประมาณนี้นะซาโบนะครับแล้วก็จะมี skill เสริมที่ค่อนข้างจะเกรียนที่ผมชอบมากนะคือสะพานเพลิงนะครับ ไอ้ skill นี้แหละที่ทำให้มันเด่นแล้วก็เก่งโกงๆเลยด้วยซ้ำนะครับรอครับ โอ้โห โดน nerf เป็นตัวแบบว่าคนละเวอร์ชั่นเลยอะ รอก็โดน nerf แบบว่าหนัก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 เลยอะ โดยเฉพาะ skill 2ครับที่แบบว่า cooldown นานชิบหายนะครับ แล้วก็ตอนเริ่มเกมเนี่ยปกติจะมี2หินครับ แต่ว่าตอนนี้เหลือ1แล้วนะครับ คือจะเล่นยากมากกว่าเดิมด้วยซ้ำประมาณนั้นนะครับชอปเปอร์ครับ ชอปเปอร์ ไอชอปเปอร์ร่างเนี้ยมันแจกฟรีนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยเล่นนะครับ ผมให้ประมาณนี้แหละนะครับแฟรงกี้ผมให้ประมาณนี้นะครับแฟรงกี้ แฟรงกี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เกรียนนะตอนมาใหม่ๆนะครับ แต่ว่าโดน nerf แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่นะคุมะ กูให้นี่เลยครับ ไม่มีประโยชน์เลยนะ skill 1เหมือนจะไกลแต่ว่ามันดูไม่ค่อยโดนนะ แล้วก็ skill 2ครับก็ดูสั้นๆอย่างเงี้ยไม่รู้ครับถ้าไม่ skill ไม่โดนก็ไม่มีเหี้ยเลยนะครับ ตัวเนี้ย อีวานคอป อีวานคอปเนี่ยเป็นตัวละครที่เขาไม่ค่อยเล่นกันนะ ส่วนมากเขาจะเป็น partner กันนะครับ partner ของมันเนี่ยค่อนข้างจะเกรียนนะ ผมให้ประมาณพอใช้แล้วนะครับตาเหี่ยว ไอ้ตาเหี่ยวเนี่ยผม ให้ประมาณเก่งแล้วกันครับ ไอ้ตาเหี่ยวร่างเนี้ย ผมว่ามันปรับมาใหม่ก็จริงนะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมคิดว่ามันยังมีข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือ มันยังช้านะครับประมาณนั้นนะ ถ้ามัน skill เร็วๆเหมือนตัวใหม่อย่างพีฮอกร่างใหม่เนี่ยผมว่าแจ่มเลยนะครับ แต่ว่ามันช้าเรื่องอันนี้แหละนะครับตัวต่อมานะครับคือคอคอไดนะครับคอคอไดเนี่ยผมให้เก่งพอละนะครับ คอคอไดเนี่ยก็หลังๆเนี่ยจะจับทางง่ายนะ แล้วก็หลังๆเนี่ยก็จะมีพวก skill พวกเคาน์เตอร์หรือลบล้างอะไรพวกเนี้ยนะครับ ไอ้คอคอไดเนี่ยถ้าไม่มีประโยชน์เลยครับ skill 2ของมันเนี่ยนะครับ ที่มันโกงก็เพราะว่า skill 2ของมันนะ ต่อมาครับเกียร์2นะครับเกียร์2เนี่ยโอ้โหผมไม่อันนี้พอนะครับ เกียร์2เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยถ้ามันแบบ เลือดไม่ลดนะคือถ้าใช้ skill แล้วเลือดไม่ลดเนี่ยผมให้อันนี้เลยนะครับแต่ว่าเลือดลดก็อันนั้นประมาณนี้พอนะครับ กราฟครับ กราฟเนี่ยก็เก่งนะถ้าอยู่ในมือคนเก่งๆนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ถ้าเห็นทั่วไปก็ประมาณเนี้ยเก่งอ่ะ skill โดยรวมมันอ่ะ ประมาณนี้พอนะครับ อาคาครับ ผมให้เก่งพอนะครับอาคาเนี่ยตัวละครที่ค่อนข้างจะจับทางง่ายมากนะครับโดยเฉพาะแบบว่าทุก skill ด้วยซ้ำนะครับข้อเสียของมันค่อนข้างจะเยอะเลยนะอาคาร่างพลเอกเนี่ย คือ skill ช้าจับทางง่าย cooldown โคตรเยอะคือข้อเสียของมันค่อนข้างจะเยอะอ่ะถ้าจะเล่นให้เก่งๆเนี่ยก็ต้องเล่นเป็นแบบว่า step และเหลี่ยมนิดนึงนะต่อมานะครับคือจินเบนะครับจินเบเนี่ยโอ้โห เอาจริงผมอยากให้อันนี้นะแต่ว่าหลังๆเนี่ย skill พวกฮาคิอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับ มันจะทำให้การ ใช้ skill ของจินเบเนี่ยยากขึ้นนะครับเพราะว่า skill 2ที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่แกเนี่ยจะการเคาน์เตอร์ใช่ไหม ถ้าเจอตัวพวกฮาคิเนี่ยก็ไปไม่เป็นนะครับประมาณนี้แหละนะครับ โมเรียนะครับผมก็ให้เก่งนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ต่อมาครับก็คือโซโลครับโซโลในไอ้ร่างอาชูราเนี่ยผมก็ให้ประมาณนี้พอนะครับตัวต่อมาครับคือแฮนค็อกนะครับไอ้แฮนค็อกร่างนี้ ให้นี้พอแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ค่อยเจอเลยนะตัวนี้นะครับ ส่วนมากจะเจอแต่ลากสงครามมาริฟอร์ดนะครับ พอใช้พอละนะตัวละครต่อมาครับกอนเอเนล ผมให้อันนี้พอนะครับ เพราะว่า skill ก็ไม่มีอะไรเลยครับ แค่ปาสายฟ้าโง่ๆนะครับ ถ้าปาไม่โดนก็ไม่มีอะไรเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าช็อต skill ไม่โดนก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ skill มันแทบไม่มีอะไรเลยมันเน้นแบบว่าเน้น step อะแบบว่าตีธรรมดามากกว่า ถ้าจะให้ดีมันก็ไป buff มันมาแค่นั้นพอนะครับ ตัวต่อมาครับ S มาคีครับ ผมให้ประมาณนี้พอนะครับ เพราะว่า skill ก็ค่อนข้างจะล้าหลังแล้วนะครับประมาณนั้นนะ มาเจแลนครับ buff มานะ ก็คือ skill ไกลขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีประโยชน์นะ ให้อันนี้พอนะครับ หนวดขาวนะครับ หนวดขาวเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่า ครบเครื่องนะครับ แต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นก็เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตัวไม่ค่อยเด่นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ที่เดาๆก็จะเป็นแบบว่าตัวตกยุคนะ แต่ว่า skill ของพี่แกเนี่ยก็ครบเครื่องนะ คือใกล้กลางไกลได้หมดเลยนะ เอาผมให้อันนี้ทัน นี่ ตัวสุดท้ายเสกโลโซ กูให้ เก่งพอนะครับ เป็นตัวละครที่โดน buff มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็แน่นอนครับ buff มาก็โหดใช้ได้นะ แต่ว่า เจอตัวละครใหม่ๆก็ไปไม่เป็นแค่นั้นแหละนะครับ อันนี้ก็คือการจัด tier list ของผมนะครับประมาณนี้นะ ไอ้ส่วนไม่เกี่ยวไอ้ซันเนี่ยก็อย่าไปดูเลยนะครับเป็นตัวละครแบบว่าไม่ใช่ SS นะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครคิดเห็นอย่างไรก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้จัด แบบว่าจริงๆจังๆนะ แต่ว่าจัดประสบการณ์ที่ผมเจอมาแค่นั้นแหละ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการจัด tier list กากๆของผมนะครับ ก็ใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้แล้วกันนะครับ โอเคก็ บ๊ายบายครับผม